วันนี้พามาเที่ยวถ้ำเขาบินค่ะ มามีตติ้งพยาบาลกันนะคะ ก่อนจะไปเจอเพื่อนมาเที่ยวถ้ำเขาบินก่อน ราชบุรีค่ะ ราชบุรี เข้าไป2 กิโล ห่างจาก ถ้ำเขางู อ่ะ ประมาณ14 นาทีค่ะ14 นาทีก็คง14 กิโล ถึงแล้วค่ะ เข้ามา2 กิโลบริเวณโดยรอบเป็นร้านค้านะคะ แล้วก็ต้นไม้ร่มรื่นเลย เมื่อกี้ระหว่างทางที่เข้ามา2 กิโลมีลิงเต็มเลย ตอนนี้รอเพื่อนก่อน เขาบอกว่าเป็นถ้ำ ที่สวยเป็นอันดับ3ของเมืองไทยเลยนะคะ เป็นอันดับ7ของเอเชีย แล้วก็ข้างบนจะมีหินงอกหินย้อย ไม่มีค้างคาวไม่มีอะไรเลย แล้วก็หินงอกหินย้อย เขาจะเป็นโถงถ้ำอ่ะ แล้วก็มีหินงอกหินย้อยสวยมาก แล้วแต่ละที่คือสวยเหมือนป่าหิมพานต์เขาก็จะมีชื่อแบบ แปลกๆ เพราะๆ เพื่อนมากันแล้วนะคะ <laughs> มาไกลจากกระบี่ เมืองกาญ ประจวบ นครปฐม ถ้ำเขาบินเขาบอกว่าในถ้ำกว้างประมาณ5 ไร่เลยนะคะ แต่ว่าเดินประมาณ500 เมตรรวมกันทั้งหมดอะรอบๆถ้ำอะมีห้องสวยๆทั้งหมดประมาณ8 ห้องนะคะ ซื้อบัตรตรงนี้ค่ะ เข้าชมคนละ20 บาท ถ่ายก็ไม่เอา ไม่ต้องถ่ายหรอก
ลองถ่ายดูกันได้ครับพี่หนูเป็นหน้าที่หนูจ้ะถ้าถูกใจแล้วค่อยรับไปครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับพี่
นี่เขามีไกด์นำเที่ยวด้วยอะค่ะ
ไกด์จิตอาสาค่ะ ไกด์ไม่มีเงินเดือนคนไหนออกมาอยากให้ทิปก็ได้แล้วแต่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ถอดเสื้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะร้อนกัน
เดินประมาณ40 นาทีไกด์บอก แล้วก็มีบันได28 ขั้น
ค่อยๆลงค่ะบันไดบางขั้นสูงบางขั้นต่ำค่อยๆหย่อนเท้านะคะทุกท่าน ค่อยๆลงค่ะ10 เมตรค่ะ
นี่ภายในถ้ำ อันนี้เพิ่งลงมานะคะ
ด้านนี้ค่ะ
เขาบอกว่าลึกทั้งหมดประมาณ10 เมตร แล้วก็เมื่อกี้ไปทานข้าวอ่ะ รถ คนร้านขายข้าวบอกว่ารถทัวร์มา5 คันนี่ลงได้หมด เอ้ย5 คันหรือ10 คัน 10 คัน แล้วก็อากาศน้อยมาก มีโรคประจำตัวห้ามเข้า ไม่มีแสงเลยอ่ะ หอบหืดความดันกลัวที่แคบกลัวที่มืดห้ามเข้านะคะ
ทำ สามพระองค์คือนกนกซิ่วเหมือนไหมคะ
โถงอาคันตุกะ
หินงอก เกิดจากน้ำน้ำมนต์หยดปุ๊บระเหยเป็นตะกอนหินปูน5 ปี 2 เซนแล้วแต่จะมอง และแต่ทุกคนจะมองว่าเหมือนไม่เหมือนค่ะอาจจะจินตนาการ
เทพเจ้าสามพระองค์อ๋อ เหมือนคอกล็อกซิล
เหมือน
เหมือนเลยอ่ะ
บางคนละทองปิดไงคะก็เลยเหมือนนะคะ
เหมือนกระโดกอะนะ
พระเทพเสด็จมาแล้วนะคะ
เหมือนมัมมี่เหมือนมัมมี่
เสด็จมาแล้ว
หินงูดูแต่เป็นหินย้อยนะไม่น่าเชื่อ
ก็เป็นหินงอกนะคะ โอ้ก็เป็นหินงอกเห็นไหม เหมือนฤาษี
หินนะ มันสวยแต่กล้องเรามันมองไม่เห็น มันเป็น หินย้อยที่แบบว่าเข้ามาปิดทางไงเขาก็เลยตัดมันอะเสียดาย ถ้าไม่ตัดก็คือเดินไม่ได้
ถ่ายรูปได้ค่ะสวยห้องนี้นะคะ ได้ค่ะยืนกลุ่มได้ห้องนี้จะเหมือนน้ำตกด้านหน้าสองทางเลยค่ะ สองกล้องสวยๆเลย
ขนาดมันหักแล้วหินน้ำยังงอกอยู่เลยเนี่ยหินไม่ตาย
มันกันกันเหมือนกันกันเนอะ
แล้วหินในถ้ำไม่หนานะคะบางเดี๋ยวไปส่องนั่นแหละ แต่ก็ไม้ค่ะ
เดี๋ยวเนาะ
จริงๆในถ้ำที่เดินไม่ได้นะคะแฉะมันจะมีเหวเนี่ยอย่างเงี้ยข้างๆเลยเนี่ยไปแบกหินขวดมาโรยแล้วทำงานเลยไม่งั้นเดินไม่ได้เลยแฉะนะคะ
ไหนคะ
เหมือนพญานาคได้ไหมเหมือนฤาษีเหมือนเจดีย์แล้วแต่จะมองกันไปมองไม่เหมือนกัน
แล้วก็ถ่ายรูปกันดีกว่า
มา
มี
ยืนตรงนี้เลยจะได้ติดรูปนก
มาเลย
ใช่ทุกคนยืนเลยก่อน
เดี๋ยวเนาะ
มา
เดี๋ยวเนาะ มันเป็นหินปูนแต่มันโปร่งเนอะ
เป็นหินโปร่งแสงนะคะหินปูน
แสงมันลอดได้
แคลเซียมคาร์บอเนตค่ะใช่ค่ะ หินโปร่งแสง
นี่มันเป็นหลอดเล็กๆนะคะเนี่ย เป็นหลอดเหมือนหลอดดูดน้ำอะแล้วน้ำก็ไหลลงมา
ระวังลื่นค่ะ ชุ่มค่ะ
อันนี้นี่ห้องที่6ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะห้องที่6ค่ะ
มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยน้ำใสแจ๋วเลยอะ
ก็
น้ำนี่ก็คือไหลลงมาจาก
ตามใต้ดิน
อ๋อน้ำใต้ดินไม่ใช่น้ำจากเพดานถ้ำเหรอคะ
ศีรษะดูนะคะ ไปด้านนู้นจะขึ้นเดี๋ยวไหว้พระกันไหว้พญานาคกันของจังหวัดราชบุรีค่ะลำพางทำพิธี
น้ำใสเนอะ
ใช่ค่ะสิงคโปร์มาบ่อยชอบเอาน้ำมาใช้กันมาเราสวดมนต์พร้อมกัน
เราใช้น้ำทำอะไรได้บ้าง
น้ำพิพัฒน์สัตยา รัชกาลที่9มาใช้
นะโมสามจบพร้อมกันค่ะ ว่าพญานาคคนไหนใส่มือจะเห็นพญานาคด้านใน และก็ตรงโน้นนะคะ ลูก
หนูทำให้
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
มีบารมีค้ำจุน
มีบารมีค้ำจุน
มีอำนาจวาสนา
มีอำนาจวาสนา
เงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
ดังสายน้ำไหล
ดังสายน้ำไหล
ปากมีมนต์เสน่ห์
ปากมีมนต์เสน่ห์
พูดอะไรใครก็เชื่อ
พูดอะไรใครก็เชื่อ
คนคิดร้าย
คนคิดร้าย
ขอให้แพ้ภัยตัวเอง
ขอให้แพ้ภัยตัวเอง
วันนี้ลูก
วันนี้ลูก
ได้มาสักการะพ่อปู่
ได้มาสักการะพ่อปู่ศรีสุโธ
ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
พ่อปู่นาคา
พ่อปู่นาคา
แม่ย่านาคี
แม่ย่านาคี
ถ้าลูกทำอะไรผิดไป
ถ้าลูกทำอะไรผิดไป
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธ
ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
พ่อปู่นาคา
พ่อปู่นาคา
แม่ย่านาคี
แม่ย่านาคี
ยกโทษให้ลูกด้วยเถิน
ยกโทษให้ลูกด้วยเถิด
ปู่จ๋าย่าจ๋า
ปู่จ๋าย่าจ๋า
ถ้าปู่ย่ามีจริง
ถ้าปู่ย่ามีจริง
ลูกขอโชค
ลูกขอโชค
ลูกขอเงิน
ลูกขอเงิน
ลูกขอปัจจัยสี่
ลูกขอปัจจัยสี่
ให้เป็นทรัพย์
ให้เป็นทรัพย์
ร้อยล้านพันล้าน
ร้อยล้านพันล้าน
เพื่อดำรงชีวิตลูก
เพื่อดำรงชีวิตลูก
ให้ดียิ่งขึ้นไป
ให้ดียิ่งขึ้นไป
และขอให้ลูก
และขอให้ลูก
มีกำลังทรัพย์
มีกำลังทรัพย์
เพื่อสร้างบุญต่อไปด้วยเทอญ
เพื่อสร้างบุญต่อไปด้วยเถิด
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุสาธุ
ทุกคนใช้น้ำได้นะมีคนตัก
นี่ยังสวยอยู่เลยตอนออก <laughs> ไม่ได้ถ่าย